สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ เราจะมาดูการไล่ชุดไฟโซนิกนะครับ อันนี้ก็เรียกช่างปุ๋ยมาจากรัชดาเลยนะครับ ช่างปุ๋ยรัชดา นี่ครับ นี่หน้าตาอย่างนี้ครับ ก็เก่งเรื่องระบบไฟมากครับ สุดยอดเลยคนนี้ ได้ทุกรุ่นครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวฉีด หรือ ธรรมดา ตัวคาบู ช่างปุ๋ยนี่สุดยอดนี่ชุดไฟหัวฉีดครับ ที่เขาไล่ เก็บใส่ปอกหมด นี่ฮะ ใส่ปอก เกือบทุกเส้น อันนี้เป็นของหัวฉีด อันนี้รุ่นอะไรช่างปุ๋ย
CBR 150i
อันนี้ CBR 150i
ใช่เป็นตัว Open นะ
อันนี้เป็นตัวอะไร Open
Open
Open เขาไล่กันอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้แหละ
นี่ใส่รถ Open เหรอเนี่ย
ใช่ อย่างแค่นี้แหละ
นี่ฮะ ชุดไฟ Open นี่ถ้าผมทำหัวฉีดนี่ผมเอาไปใส่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับใส่ได้เลยครับ
อันนี้ถ้าทำหัวฉีดใส่ได้เลย อันนี้ก็ไล่ชุดไฟรถนาแว่นนะฮะรถนาแว่น ยกล้อนี่ไม่รู้สายไฟอะไรขาดมั่ง
อยู่รอดับเหรอ
ดับไปเลยครับ
ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง
ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับ ไม่รู้ลืมจ่ายค่าไฟหรือเปล่า ถึงก็ต้องเรียกช่างปุ๋ยมาจากรัชดาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้หน้าเฟซเดี๋ยวแท็ก เดี๋ยวเอาลงให้ในช่องนะครับ ติดต่อแกได้ครับ ชุดไฟชุดหนึ่งเท่าไหร่ครับช่างปุ๋ย
มันอยู่ อยู่ที่รุ่นครับ
อยู่ที่รุ่นอย่างโซนิกนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ ถ้าเป็น open อย่างเงี้ยครับ open เดิมสตาร์ทมืออยู่ที่750 บาทรวมส่งครับ
750 บาทนะครับ นี่นะครับ ดูชุดไฟช่างปุ๋ย
คือว่าตอนนี้ยังไม่ได้เก็บนะครับคือว่าประมาณเหลือประมาณนี้ครับ
อันนี้ยังไม่ได้เก็บนะครับ
แต่ถ้าเป็นตัวหัวฉีดก็จะแพงหน่อยเพราะว่า
อ๋อ750นะครับ รวมส่งนะครับ ก็จะตกประมาณ600 650 ค่าส่ง100ผมคิดให้เลย
ใช่ครับประมาณ
ถูกนะครับเนี่ย สายไฟไม่ต้องมาขาดด้วย กล่องไม่พังด้วย ไม่ต้องมาช็อตด้วย
เพราะตัวส่วนมากเราจะใช้ไฟสาย
ไม่ต้องมาลดไฟลุกด้วย
เราจะใช้ส่วนมากสายไฟใหม่เดินเอานะครับไม่ได้ตัด
เป็นสายไฟใหม่นะครับ ไม่ได้ตัดต่อจากของเก่านะครับ นี่นะครับ ของเก่าให้ดูเนี่ย ของเก่า นี่ของเก่าสภาพนี้นะฮะเนี่ย นี่ฮะของเก่า นี่คือของเก่าของเดิมติดรถนะแว่นมานะครับ
จะเป็นหัวเรามันหัวเราจะบัดกีทุกหัวนะครับ
ช่างปุ๋ยบัตรกีทุกหัวนะครับ
เป็นหัวบัดกีนะครับไม่ใช่ย้ำเฉยๆ
ไม่ได้ย้ำอย่างเดียวบัตรกีทุกหัว
เรื่องขันเรื่องหลุดไม่มีแน่นอน
ปลั๊กเปิ๊กต่อครบเสียบครบครับ
อยู่ที่เราจะเอาแบบไหนครับทำได้หมดนะครับ
อยู่ที่จะเอาแบบไหนช่างปุ๋ยบอกทำได้หมดเลย เอาแบบว่า
ไม่ดับกลางอากาศอ่ะ
แบบเอาแบบเพื่อนๆขับอยู่กด รีโมทดับรถงี้ได้ไหม
โอ้ได้ครับต้องซื้อกล่องบลูทูธต่างหากนะครับ
เอาต้องซื้อกล่องบลูทูธด้วยช่างปุ๋ยก็ทำได้ฮะบอกเฮ้ยมึงจะขโมยรถกูเหรอกดรีโมทดับเลยปึ๊บนี่ได้ใช่ไหม ฮะ ได้ไหมช่างปุ๋ย
ได้ครับ
มึงจะเอารถกูไปแว้นเหรอกดรีโมทดับเลยปึ๊บ
โอ้ยถ้าอย่างนั้นถอดกล่องไม่ง่ายกว่าเลย
อ๋อ
ไอ้งั้นเงินถึงเปล่าเงินถึงไปถึงอย่างนั้นน่ะ
นะเผื่อแบบไปสนามแบบโดนพวกขโมยรถไปแว้นอ้าวกูจะแว้นนั่นหน่อยรถหาย กดรีโมทดับแม่งเลย
บอกด้วยคันนี้รถเสียแชมป์เลยคันนี้รถเสียแชมป์
เกิดข้อผิดพลาดนั้นหน่อยครับเสียแชมป์เลย ยกล้อ ตัดไม่ใช่ตัดกลางอากาศนะครับยกล้อตัดกลางอากาศ หน้าทิ่มไปที กระเด้งกระดอนนะก็ได้ที่สองไปเดี๋ยวจะลงคลิปให้ชมนะครับ แล้วบอก
แก้มือวันที่15เลยพี่ได้21
21 21ไหน
20 21
25มีแข่งเหรอ
มีแข่ง
อ๋อจะซ้อนมีครับ
ยกสุดแข่ง
เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูครับ ในช่องนะฮะกระเด้งกระดอนแล้วจะร้องว่า เย็ดเข้โคตรโหด มีขากลางเล็กน้อย ติดลมบนครับ เจอลมกระโชกแรง เกิดอาการเครื่องสาย
ตกลงเนี่ยรถดูว่าวครับ
ไปเหมือนเครื่องบินเลยครับ
ไม่ใช่เพลินนึกว่าใส่เกียร์หกแล้วตีนโดนจะเตะเกียร์ เข้าปุ๊บ
ว่าวกลางอากาศเลย
ใช่มันก็ไปกลางอากาศแล้วแหละแต่เพลินไงนึกว่าเกียร์หกแล้วไง เปิด จังหวะเปิดตีนเสร็จมันตบเกียร์เตะปุ๊บแม่งมาเลยรอบมาอีก
ขาเขอก็กลางกันไปฮะ
ดีหน้าไม่แหก
นี่ ฝากรอยเลยฝากรอยเล็กน้อย
นี่ครับ